สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับหรือโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ รายการที่1นะครับองค์แรกนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ปกโพเนื้อดำนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ปี06นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างหายากนะอันนี้มีตำหนิตรงนี้ มีหักมุมนะครับเห็นมวลสารด้านในเลยนะ อันนี้จะเป็นผ้าฝากกุนะครับลงกุนะฮะขอไปนะ รายการที่1นะครับ นี่ครับ นี่จะเห็นแบบเม็ดขาวๆนี่เป็นเม็ดบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ เป็น เนื้อที่หายากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อขาวนะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะนี่เห็นเม็ดขาวๆนะเป็นเม็ดบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ เสียดายตรงนี้นะครับมีหักมุมนะครับ เป็นเนื้อที่ค่อนข้างหายากนะครับเนื้อดำนะครับ อันนี้มีแค่หักมุมนะครับไม่หักมุมอย่างเดียวนะครับ สภาพก็ค่อนข้างดีนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่400 บาทนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ปกโพวัดปราสาทนะครับ แล้วก็มีเนื้อ หายตรงหัวเข่าเนี่ยนะ องค์นี้เปิดไว้ที่400 บาทนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปี06นะครับ ต่อมานะครับองค์ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดปราสาทเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จลาหุนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อขาวนะครับแต่นี้นิยมกันก็คือเป็น เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อขาวผงพุทธคุณนะครับ อันนี้ก็เหมือนลงกุมาเหมือนกันนะครับ เป็นสมเด็จลาหุนนะครับแก้กรรมนะครับนี่นะ สมเด็จนะครับ ลาหุนนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับอันนี้ก็ตามสภาพนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับ สมเด็จราหุลนะครับ องค์ต่อมานะครับ รายการที่3นะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ กูวัดขุนอินทร์ประมูลอ่างทองนะครับ องค์นี้เหมือนสภาพจะล้างผิวมามั่งนะครับ จะไม่ค่อยเห็นคราบกูนะครับนี่เห็นก็เห็นบางๆนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่ครับ สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ องค์นี้เปิดที่300 บาทนะครับตรงนี้นะครับ รายการที่3นะครับต่อมานะครับ รายการที่4นะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จเนื้อมันๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ดูเนื้อหานะครับ อันนี้ จะฝนขอบมานะครับ นี่ <coughs> เป็นรอยฝนมานะฮะ นี่นะเนื้อหามันดีนะครับ ไม่มีหักรอบนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับตรงนี้นะครับเนื้อหาดีมากนะครับ300 บาทนะครับรายการที่4นะ ต่อมารายการที่5นะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ118 ปีนะครับ นี่นะ จะเห็นตายางบางๆแดงๆนะครับ ยังมีคราบแป้งอยู่นะเนี่ย องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ อันนี้ไม่มีกล่องนะครับถ้ามีกล่องราคาก็แพงไปอีกนะ จะมีจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นนะฮะ นี่จะเป็นตายางแดงๆนะครับแต่มันจางไปแล้วนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่400 บาทนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ118 ปีนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น พระหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับพิมพ์พระคันธราชนะครับ นี่เอกลักษณ์การตัดขอบนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่รายการที่6นะครับ หลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ พิมพ์พระคันธราชนะครับ สภาพสวยเลยนะครับแบบนี้นะฮะ ไม่มีหักซ่อมนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ที่ก็เล่นหากันอยู่เลยนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่400 บาทนะครับตรงนี้นะครับ400 บาทนะครับ รายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับ อันนี้จะเป็นของวัดปราสาทนะครับแต่จะเป็นรุ่นแรกนะครับ องค์นี้น่าเสียดายนะครับตรงนี้หักมุมไปนะครับ เป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับ อันนี้สร้างก่อนปี 2500 นะครับประมาณ 2497 นะครับ นี่จะเห็นมวลสารด้านในนะครับ2497 นะก่อนที่วัดจะไฟไหม้ประมาณ 2498 นะครับ แล้วก็อาจารย์ทิมก็ไปสร้างพระนะ ประมาณปี 2505 นะครับถึง 2506 นะครับ เอามาบูรณะวัดนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะครับเป็นพระรุ่นแรกของวัดนะครับของวัดปราสาทเลยนะครับ เป็นพิมพ์ชินราชนะครับ สร้างประมาณปี 2497 นะครับ เสียดายตรงนี้นะครับหักมุมนะครับ องค์นี้ก็เปิด ตามสภาพนะครับแล้วก็เป็นพระที่หายากนะครับ นี่เปิดไปที่400 บาทนะครับตรงนี้นะครับ พระพุทธชินราชสี่เหลี่ยมนะครับ ของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ปี 97 นะครับ รายการที่ 7 นะครับ ต่อมารายการที่ 8 นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์คล้ายพิมพ์พระคงนี่ผมว่าเป็นเกจิอาจารย์สร้างนะครับ นี่ครับ ดูเก่าดีนะครับแบบนี้นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ ตรงนี้เปิดไปที่200 บาทนะครับ เผื่อวินในรู้ที่นะฮะ200 บาทนะครับตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะยุงเยอะมากเลย อันนี้ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ปกโพนะครับอันนี้เป็นล้อพิมพ์หลวงปู่นาคนะครับอันนี้ผมจำชื่อวัดไม่ได้นะครับที่สร้างนะครับ มันจะมีกล่องใส่กล่องมานะครับแต่นี่ไม่มีกล่องนะครับ ขอ อนุญาตนะจำชื่อวัดไม่ได้นะครับก็จะเป็นพระชุดๆเดียวกับ คล้ายๆใช้ล้อพิมพ์ของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ นี่นะ พอดีผมหาข้อมูลแล้วผมเก็บไว้ตรงไหนไม่รู้เราหาไม่เจอเลยนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมเลยนะครับ เป็นแบบใช้ล้อพิมพ์ ของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ผมจำชื่อวัดไม่ได้แล้วครับ เนี่ยนะ จะเป็นออกมาหลายพิมพ์นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์ไปทาง หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ บางท่านนี่อาจจะเล่นเป็นของหลวงปู่นาคก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ของหลวงปู่นาคนะครับ จำชื่อวัดไม่ได้นะครับขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้เปิดที่200 บาทนะครับเป็นพิมพ์ปกโพล้อพิมพ์หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ครับผมรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10นะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จปกโพข้างดอกบัวนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อดินหุ่นไทยนะครับอันนี้จะเป็นเจ้าคุณเที่ยงนะครับ วัดระฆังนะครับปี07นะฮะ เป็นเนื้อดินหุ่นไทยนะครับ ปี07นะฮะด้านหลังจะปั๊ม เป็นชัดนะฮะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับตามสภาพนะอันนี้เปิดไปที่200 บาทนะครับ องค์สุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จ3ชั้นนะเลี่ยมเก่ามานะ อันนี้ผมตีเป็นของหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ นี่ครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับเลี่ยมเก่ามานะครับ นี่อาจจะเลี่ยมไม่ฝีมือหน่อยนะครับเลี่ยมหยาบๆมานะครับ400 บาทนะครับตรงนี้นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับดูแล้วนะครับ ตรงนี้เปิดไว้ที่400 บาทนะครับตรงนี้นะครับผมตีเป็นของปู่หินวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์เจเอพิมพ์3ชั้นเทวดาหลวงปู่หินนะ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ